คำว่า startup หลายคนคงคุ้นชินกับคำคำนี้มากขึ้นในปัจจุบัน และแม้ว่า startup จะถือเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการรายย่อย แต่ในรูปแบบของการดำเนินธุรกิจหรือการทำธุรกิจ มีความแตกต่างจาก SME โดยสิ้นเชิง เพราะ startup เป็นธุรกิจที่สามารถขยายและเติบโตได้อย่างรวดเร็ว โดยมีเรื่องของอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีต่างๆ มาเป็นตัวช่วยส่งเสริม สำหรับธุรกิจ startup เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นได้ง่าย มีต้นทุนในการเริ่มต้นไม่สูง เพราะมีการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เป็นหัวใจหลักในการสร้างธุรกิจ และถูกออกแบบมาเพื่อสามารถทำซ้ำและขยายตัวได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ธุรกิจ startup จึงเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ธุรกิจ startup ยังมุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาต่างๆ โดยการสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สามารถตอบโจทย์ ตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการได้ จึงทำให้ธุรกิจ startup สามารถแก้ไขปัญหาที่แท้จริงให้กับผู้ใช้บริการ ได้โดยการทำให้คุณภาพชีวิตนั้นดีขึ้น เช่นบริการที่รวดเร็วและมีราคาที่ถูกลง
เอ๊ะหลาย ๆ คนสงสัยว่า SME กับ startup เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ SME เนี่ยมันเป็นภาพใหญ่มันเหมือนกับก็คือถ้าภาษาอังกฤษคือ small medium enterprise เนาะทีเนี้ย startup มันก็เขาบอกว่า startup ทุกคนเนี่ยเป็น SME แหละ แต่ไม่ใช่ SME ทุกคนมันเป็น startup ความหมายก็คือ startup เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ แต่ในรูปแบบของการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ จุดตัดละกันที่ว่าทำให้แตกต่างเนี่ยคืออะไรอันที่หนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่ามันเป็นรูปแบบของธุรกิจที่สามารถ เขาเรียกว่า scalable คือขยายแล้วก็เติบโตไปได้อย่างรวดเร็วคำว่ารวดเร็วนี่คือ 10 เท่า 20 เท่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกประเภทนึงก็คือทำให้เกิดการทำซ้ำได้ ฟังแล้วอาจจะดูเข้าใจยากนิดนึงเนี่ยถ้าให้ยกตัวอย่างละกันยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น อย่าง พวกอย่าง Grab อย่างเงี้ยค่ะที่เรานั่งรถตัวแท็กซี่กันใช่ไหมคะจริงๆเขาไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยมาก่อน จริงๆเขาเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียนะคะแล้วก็สามารถขยายธุรกิจไปในภูมิภาคนี้เพียงในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี 2-3 ปีนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะคะหรืออย่างหลายๆคนอาจจะเคยใช้บริการอย่าง Dropbox นะคะที่ฝากไฟล์ไม่มีออฟฟิศอยู่ในเมืองไทยเลย แต่เขาสามารถที่จะ scale ก็คือมีออฟฟิศที่อเมริกา scale ธุรกิจเนี่ยให้คนที่อยู่ในเอเชีย หรือว่าประเทศไทยเองเนี่ยสามารถที่จะใช้บริการประเภทนี้ได้นะคะซึ่งรูปแบบของ SME เนี่ย ถ้าสังเกตดูอย่างเช่นร้านกาแฟเองหรือว่าเปิดร้านอาหารเองอะไรเงี้ยการจะขยายธุรกิจออกไปรวดเร็วอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะทำได้ง่ายๆทีนี้ปัจจัยอะไรทำให้เกิดการขยายเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะมันก็เลยเห็นว่าอ๋อมันมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ IT พวกนี้เข้ามาช่วยก็เลยเราเลยเห็นส่วนใหญ่ว่าสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เนี่ยมีเรื่องของเทคโนโลยีมีเรื่องของ IT เข้ามาช่วยในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างอย่าง Grab เนี้ยคือเข้าไปแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตคนว่าเราเรียกแท็กซี่ไปแล้วเขาปฏิเสธ เรียกไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนขับเราเชื่อถือได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะคือการเน้นเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในภาคธุรกิจภาคหนึ่งค่ะ
ปัจจุบันธุรกิจสตาร์ทอัพมีโอกาสที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆ และเจาะตลาดหรือครอบครองตลาดเดิมของธุรกิจรูปแบบเก่า ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาแท็กซี่ที่ไม่รับผู้โดยสาร ปัญหานี้ถือเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานานในประเทศไทย ดังนั้นการสร้างธุรกิจที่เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้โดยตรง โดยการสร้าง tech startup ซึ่งใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำเป็นแอปพลิเคชันเพื่อให้ผู้ต้องการใช้บริการ สามารถเรียกใช้บริการได้อย่างไม่ต้องกังวลว่าแท็กซี่คันนั้นจะปฏิเสธ สำหรับหลายคนที่สนใจอยากจะลงทุนในสตาร์ทอัพทั้งในมุมของผู้ประกอบการหรือนักลงทุนนั้น สิ่งแรกที่ต้องรับให้ได้คือเรื่องของความเสี่ยง เพราะความเสี่ยงมักจะเกิดกับการลงทุนในการทำธุรกิจทุกรูปแบบ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนล้วนหนีไม่พ้นเรื่องของความเสี่ยง ดังนั้นสิ่งแรกที่นักลงทุนหรือผู้ประกอบการต้องคำนึงคือ การรับความเสี่ยงให้ได้ก่อน ส่วนในแง่ของนักลงทุนนอกจากการที่จะรับความเสี่ยงให้ได้แล้ว การนำเงินไปลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ต้องมองคือ แนวโน้มการทำธุรกิจนั้นๆ และตัวของผู้ก่อตั้ง ซึ่งเป็นตัวประกอบในการตัดสินใจลงทุน
ถ้าเป็นสตาร์ทอัพแน่นอนจริงๆเป็นคนที่สนับสนุนสตาร์ทอัพที่มีเขาเรียกว่ามีใจรักความเป็นผู้ประกอบการก่อนเนอะคืออันแรกเลยต้องกล้าเสี่ยงก่อนนะคะหลายๆคนเนี่ยคือ รู้แล้วว่าตัวเองอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะคะแล้วก็พร้อมที่จะกล้าเสี่ยง key สำคัญหนึ่งก็คือพอเรามีไอเดียเสร็จอะเราก็ต้องตัดสินใจแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำอะหลายๆคนเนี่ยบอกอุ๊ยไอเดียนี้ฉันเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนเฮ้ยมันเหมือนเราเลยแต่สุดท้ายคือบ่นอะไรไม่ได้จริงๆมันก็คือเราอยู่ที่เลือกตัดสินใจทำหรือไม่ทำ นะคะแล้วก็พอทำมาเสร็จแล้วปุ๊บ key สำคัญก็คือคุณเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในตลาดจริงหรือเปล่ามีกลุ่มลูกค้าจริงๆหรือเปล่าเข้าใจ market size คือเห็นว่ามี market size ปัญหาที่เรากำลังเข้าไปช่วยแก้เนี่ย solution พวกนั้นเข้าไปแก้ปัญหาตอบโจทย์ได้จริงไหมนะคะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญแต่อีกมุมนึงก็คือมุมของนักลงทุนเองเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนเราคงอยู่ดีๆจะไปไม่รู้หรอกว่ารายนี้จะเจ๋งหรือไม่เจ๋งหรือเจ๊งอะนะคะเอาว่าง่ายๆแต่ว่าถ้าอยากจะเลือกลงทุนเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยสมมติถ้าเป็นนักลงทุนรายย่อยแนะนำว่าให้ดูจากกลุ่มผู้เริ่มต้นธุรกิจก่อนหรือเขาเรียกว่า founder ว่าทีมเนี้ยเขาน่าเชื่อถือหรือว่าน่ น่ามั่นใจมั่นใจในการที่จะลงทุนเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่มี Product ใคร perfect ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วแต่แน่นอนคือเราก็ต้องเข้าไปดูว่า คนที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ยังไงเขาเรียกว่าพันธสัญญาค่ะในการทำธุรกิจน่าเชื่อถือแค่ไหนอันนี้เป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้ว Product มันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแต่จุดเริ่มต้นต้องกลับไปที่ผู้ร่วมก่อตั้งก่อนว่าน่าเชื่อถือแล้วก็คิดว่า ลงทุนกับคนกลุ่มนี้เป็นการลงทุนในตัวคนนะคะมันโอเคไหม
ความเป็นผู้ประกอบการอย่าง SME เองกับ startup เองเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยอะค่ะ อย่างคนที่ชอบขายของก็อาจจะเหมาะกับการทำธุรกิจประเภทหนึ่งกับคนที่ทำเรื่องธุรกิจ startup อะค่ะมันจะมี ความยากหรือหลายๆอย่างที่ถ้าเกิดใจไม่รักจริงเนี่ยบางทีอาจจะทำไม่ยากอาจจะทำได้ยาก ค่ะคือเหมือนกับอยากฝากว่าถ้าเกิดคนรุ่นใหม่สนใจ startup อาจจะต้องดูลึกๆเลยว่าจริงแล้วตัวเองแค่อยากเป็นผู้ประกอบการเฉยๆหรือว่าอยากทำเพราะว่าอยากจะแก้ปัญหามันอันนี้จริงๆแล้วก็ตัว product ที่จะทำเนี้ยมัน ตอบโจทย์ความต้องการได้จริงๆหรือเปล่า
ธุรกิจสตาร์ทอัพต้องบอกว่า มันหอมหวนมากนะไม่ว่าจะเป็น ในฝั่งของคนที่เป็นสตาร์ทอัพเอง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ investor ที่มีความเข้าใจในสตาร์ทอัพนะฮะ ทีนี้อย่างที่ต่อไปตอนต้นถ้ามันเป็นธุรกิจที่ช่วยแก้ปัญหาสังคม หรือทำให้ชีวิตคนดีขึ้น มีความสุขขึ้น สบายขึ้น ปลอดภัยขึ้นอย่างเนี้ย มันสามารถที่จะสร้างรายได้ได้มโหฬารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มัน น่าลงทุนมากนะฮะ แต่ว่าปัจจัยสำคัญของการที่เราจะดูสตาร์ทอัพเนี่ยผมยังมอง 2 จุดใหญ่ๆนะ คือนอกจาก business model ที่มันตอบโจทย์ สังคมอย่างที่คุยไปแล้วเนี่ย ตัวของ founder เองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยเลยฮะ
แม้ว่าคนรุ่นใหม่จะสนใจหันมาทำธุรกิจสตาร์ทอัพมากขึ้น แต่ในโลกของความเป็นจริงต้องยอมรับว่าทุกธุรกิจนั้นมีเกิดและดับไป โดยการทำธุรกิจไม่ว่าจะสามารถระดมเงินทุนหรือมีเงินทุนจำนวนมากแค่ไหน แต่เมื่อใดที่ไม่รู้จักบริหารจัดการเงินทุนเหล่านั้นอย่างเหมาะสม ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจต้องล้มลงได้ เพราะในปัจจุบันการแข่งขันนั้นมีค่อนข้างสูง ถือเป็นความท้าทายที่ทำให้หลายธุรกิจในปัจจุบันต้องคิดให้แตกต่าง เพื่อที่จะแจ้งเกิดและอยู่รอดได้ในวงการนี้
ทุกภาคธุรกิจเนี่ยมีเกิดแก่เจ็บตายหมดนะคะแต่จากที่มีทำสถิติมาเนี่ย สตาร์ทอัพที่ได้รับการระดมทุนละกันแต่ไม่ได้หมายความว่าระยะยาวเขา จะล้มหรือเปล่าอันนี้บอกไม่ได้นะคะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ในสายธุรกิจอีคอมเมิร์ซค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทำอันนี้แล้วจะรอดนะคะเพราะว่าการที่มีจำนวนของรายที่ได้รับระดมทุนเยอะเนี่ยนั่นหมายความว่าก็มีผู้ประกอบการที่เล่นตรงนี้เยอะมันก็จะมีบาง area ที่เรียกว่า Red Ocean คือการแข่งขันสูงก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันมันต้องหาจุดให้เจอค่ะว่าถ้าคุณจะเข้าไป ใน industry ที่เป็น e-commerce ปุ๊บเนี่ยคุณเข้าไปแก้ปัญหาอะไรที่อยู่ใน supply chain ตรงนี้ภาคธุรกิจไหนไม่ใช่ดิเรียกว่ากลุ่มธุรกิจสินค้าประเภทไหนที่ไม่มีคนเล่นเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในภาคธุรกิจได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญแต่ตอนนี้เทรนด์ที่กำลังมาแรงก็คือบ้านเรามันมี จุดเด่นอย่างเช่นอาหารใช่ไหมคะภาคธุรกิจทางด้าน การท่องเที่ยว hospitality ต่างๆ สุขภาพด้วยเนี่ยพวกนี้เป็นจุดเด่นของเราเลยซึ่งเราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็เสริมภาคธุรกิจนี้ได้
จริงๆต้องบอกว่าการลงทุนใน startup หรือการทำธุรกิจ startup เองณวันนี้นะเปลี่ยนแปลงสังคมไปบ้างแล้วพอสมควรนะฮะคือเอาพูดง่ายๆว่ามันก็หอมหวนจนทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากจะไปลงสนาม startup นะฮะซึ่งก็เป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ไปแล้วนะฮะ
ความร้อนแรงของธุรกิจ startup ในประเทศไทย ปัจจุบันต้องยอมรับว่ามีการตื่นตัวมากขึ้น โดยส่วนที่สำคัญคือการรวมตัวของผู้ประกอบการ startup ที่เริ่มประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จแล้ว ได้ให้การช่วยเหลือกับ startup รุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขณะที่ทางภาครัฐเองก็เห็นว่า startup มีส่วนในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศไทยก้าวไปไกลอีกระดับหนึ่ง โดยการสร้างนวัตกรรมต่างๆแต่เมื่อ startup ในประเทศไทยเริ่มมีความร้อนแรงขึ้น หลายภาคส่วนเริ่มมีความสนใจกับธุรกิจ startup อย่างมาก ประกอบกับมูลค่าของธุรกิจ startup นั้นมีค่อนข้างสูง และราคาแพง ดังนั้นจึงมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเกิดฟองสบู่ในธุรกิจนี้
ตื่นตัวกันเยอะมากนะคะช่วงปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ย เอาแค่จำนวนของคนที่ออกบูธแล้วกันหรือว่ามาร่วมงานหรืออะไรพวกนี้เรียกว่าโตขึ้นประมาณ 5-10 เท่าตัวด้วยกันนะในจำนวนของคนที่มาร่วมงานคนที่มาออกบูธต่างๆ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือแน่นอนมันมีทั้งสมาคมนะ Thailand Tech Startup ที่เกิดขึ้นมาเกิดจากการรวมตัวกันของผู้ประกอบการ startup เนี่ยแหละนะคะที่เริ่มประสบความสำเร็จแล้วก็มีความเข้าใจว่าจะช่วยเหลือรุ่นน้องยังไงบ้าง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือในภาครัฐเองนะคะที่เห็นว่า startup เนี่ยมีส่วนในการช่วยขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก้าวไปถึงอีกระดับหนึ่งได้ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆนะมันก็เลยกลายเป็นวาระแห่งชาติไปในปริยายด้วยแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือพอเริ่มมีจำนวน startup ที่เห็นว่าน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยต่างประเทศเขาก็เริ่มบินมาตอนนี้นักลงทุนที่เข้ามาประเทศไทยค่อนข้างเยอะคือญี่ปุ่นนะคะเดิมเนี่ยเขาลงทุนที่เวียดนามลงทุนที่อินโดนีเซียเยอะตอนนี้เริ่มมาหลั่งไหลมาที่ประเทศไทยมากขึ้นเขาเริ่มเห็นโครงการบ่มเพาะนะหรือว่า accelerator incubator accelerator โปรแกรมเนี่ยผู้ให้บริการอย่าง ทั้ง3เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ ทำbusiness model partnership ขึ้นมารวมถึงทำพวกโครงการศูนย์บ่มเพาะด้วยมีการลงทุนด้วยนะคะภาคธนาคารก็กระโดดเข้ามาด้วยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสาย retail เองหรือว่าสายธุรกิจอื่นๆอย่างตอนนี้ได้ขายพวกพลังงานหรือว่าอย่างเช่น Property นะคะพวกนี้ก็กำลังเตรียมตัวโดดเข้ามาอีกเพียบเลยนะก็เรียกว่าปีหน้าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของสตาร์ทอัพที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยตอนนี้มีคนพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ถ้ามันเป็นธุรกิจที่ช่วยแก้ปัญหาสังคมนะถ้าเป็นธุรกิจที่ทำให้ชีวิตคนดีขึ้นอย่างที่ยังไงก็ไม่ฟองสบู่ นะว่าถ้ามันเกิดประโยชน์กับสังคมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพโดยรวมของสตาร์ทอัพจะฟูฟ่องมีการปั่นราคาอะไรไปขนาดไหน แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์จริงๆให้สังคมเนี่ยยังไงธุรกิจตรงนั้นต้องยั่งยืน
ในทุกธุรกิจล้วนมีความเสี่ยง ดังนั้นสิ่งที่ผู้ลงทุนหรือผู้ประกอบการควรคำนึงให้มากที่สุด โดยเฉพาะในธุรกิจสตาร์ทอัพ คือเรื่องของโอกาสการเติบโตของธุรกิจเหล่านั้น และตัวผู้ประกอบการหรือเจ้าของสตาร์ทอัพว่ามีวิสัยทัศน์แนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไร ขณะที่ด้านผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพเองก็ต้องคำนึงถึงการใช้เงินระดมทุนให้เหมาะสม เพราะหากจัดสรรไม่ดีอาจจะทำให้ธุรกิจที่สร้างมานั้นล้มได้เช่นเดียวกัน